ครั้งหนึ่งเราเคยตื่นเต้นกับกรุวัดราชบูรณะแตกจากการโจรกรรม จนทราบว่าภายในกรุนั้นเต็มไปด้วยทองคำมากมาย ที่ทำให้เราได้ทราบว่าเมืองไทยของเราในอดีต ร่ำรวย รุ่งเรือง และมีฝีมืองานช่างขนาดไหน เพราะสิ่งของที่ขุดพบถึงแม้จะเหลือเพียงเล็กน้อย แต่ก็งดงาม ปราณีต และมีเอกลักษณ์เป็นของตนเอง ทุกครั้งที่เราได้เข้าไปชมก็จะได้ทั้งความตื่นตาและเศร้าใจไปพร้อมกัน เพราะที่หลงเหลืออยู่เทียบไม่ได้เลยกับการที่ถูกโจรกรรมไป และอยู่โชว์ที่ต่างประเทศ และบางส่วนก็คงจะสูญหายไปแล้วตลอดกาล เรื่องราวที่คล้ายคลึงกันนี้ก็เกิดขึ้นอีกเช่นกันที่เขาปลายบัดจังหวัดบุรีรัมย์ ที่นี่ก็ถูกโจรปล้นขุดทำลายจนศาสนสถานพังทลายเหลือเพียงซาก แต่ก็ได้ขุดพบพระโพธิสัตว์สำริดที่มีอายุกว่า 1,300 ปี ซึ่งได้รับการยอมรับว่ามีเอกลักษณ์สวยงามโดดเด่นไม่เหมือนที่ใด ถูกขโมยขุดไปจากเขาปลายบัดเมื่อ 50 กว่าปีก่อน ปัจจุบันไปโผล่ที่พิพิธภัณฑ์ประเทศสหรัฐอเมริกา และถูกตีมูลค่ามากกว่าพันล้านบาท รูปหล่อสำริดที่พบว่ามีมากถึง 300 องค์ บางส่วนก็ไปโผล่ตั้งโชว์ที่ต่างประเทศ ก่อให้เกิดกระแสทวงคืนพระโพธิสัตว์ประโคนชัย จากพิพิธภัณฑ์ในสหรัฐขึ้น ทำให้ชื่อของปราสาทเขาปลายบัด ปราสาทที่แทบไม่เคยอยู่ในความรับรู้ของคนไทย ก็ถูกจับตามองพร้อมเผยเรื่องราวในอดีตอันลึกลับ ประติมากรรมกลุ่มนี้ถือว่ามีความสำคัญทางวิชาการมาก อาจถือได้ว่าเป็นการพบพระพุทธรูปฝ่ายมหายานที่เจอร่วมกันครั้งใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยทีเดียว แต่คนไทยก็แทบไม่รู้จัก ถือเป็นการเปิดโลกทีเดียวครับ ว่าคนพื้นถิ่นของเรามีเทคนิคการหล่อสำริดโบราณที่เป็นที่สุดของอัจฉริยะ และมีความรู้ความสามารถสูงมาก เมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในระยะเวลาเดียวกัน พระโพธิสัตว์ประโคนชัยกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มีความโดดเด่นสูงสุด และสามารถเอาไปเชื่อมโยงให้เห็นความสัมพันธ์ของพื้นที่อีสานใต้กับกัมพูชาในอดีต เพราะหน้าตาของศิลปกรรมเป็นไปในทำนองเดียวกันกับศิลปะก่อนเมืองพระนคร แต่ก็มีความผสมศิลปะแบบทวารวดี ซึ่งเป็นอารยธรรมที่แพร่กระจายและเจริญรุ่งเรืองมากในพื้นที่ที่เป็นประเทศไทยในปัจจุบัน คนกลุ่มนี้นับถือพุทธมหายานที่น่าจะเกี่ยวข้องกับปราสาทพิมาย เพราะปราสาทพิมายนั้นเป็นปราสาทในวัฒนธรรมขอม แต่กลับสร้างขึ้นภายใต้ความเชื่อของพุทธศาสนาฝ่ายมหายาน และมีขนาดใหญ่ที่สุดในดินแดนแถบนี้ กลุ่มคนทำประติมากรรมอาจจะเป็นคนกลุ่มเดียว หรือเกี่ยวข้องกับปราสาทหินพิมายไม่มากก็น้อย ปราสาทปลายบัดตั้งอยู่บนเขาปลายบัดซึ่งเป็นภูเขาไฟที่ดับสนิทแล้วอีกลูกหนึ่งของจังหวัดบุรีรัมย์ แต่เขาลูกนี้มีความพิเศษคือเป็นภูเขาที่มีปราสาทตั้งอยู่ถึง2แห่งคือปราสาทปลายบัด1และปราสาทปลายบัด2ปราสาทปลายบัด1นั้นได้รับการบูรณะจนกลับมาสวยงามส่วนปราสาทปลายบัด2ยังไม่ได้รับการบูรณะสภาพยังคงเป็นปราสาทที่ดูลึกลับที่แทรกอยู่กลางแมกไม้ที่ยังคงสภาพเข้มขลังไม่เหมือนที่ใด ปราสาทแห่งนี้เองที่ค้นพบรูปหล่อสำริดในตำนาน ปราสาทปลายบัด2อยู่ห่างจากปลายบัด1ประมาณ1กิโลเมตรทางด้านทิศตะวันตกลักษณะของปราสาทเป็นศาสนสถานตั้งอยู่บนสันเขาสร้างขึ้นตามความเชื่อของศาสนาฮินดูราวพุทธศตวรรษที่ 15 ถึง 16 โดยพบร่องรอยการขุดหาโบราณวัตถุเป็นหลุมจำนวนมาก สภาพปราสาทนั้นพังทลายจนไม่เหลือเค้าเดิมปราสาทแห่งนี้ก่อด้วยอิฐบนฐานศิลาแลงล้อมรอบด้วยกำแพงทำจากศิลาแลงเช่นกัน โดยมีประตูทางเข้าด้านทิศตะวันออกสภาพปัจจุบันส่วนยอดพังทลายโครงสร้างเริ่มมีการทรุดเอียงจนต้องนำแท่งโลหะค้ำยันป้องกันไม่ให้ล้มลงมา รอบๆปราสาทยังมีชิ้นส่วนสถาปัตยกรรมเศษอิฐและศิลาแลงกระจัดกระจายอยู่จำนวนมาก แม้ปราสาทจะอยู่ในสภาพที่ย่ำแย่แต่ก็ยังมองเห็นเค้าลางแห่งความงดงามของศิลปะขอมแบบเกาะแก่แปรรูปซึ่งถูกรังสรรค์ขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ 15 หากปราสาทยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์จะมองเห็นปราสาทสามหลังตั้งตระหง่านอยู่บนฐานเดียวกัน ความผุพังของปราสาทหลังนี้นอกจากเป็นไปตามกาลเวลาแล้วเชื่อว่าส่วนหนึ่งเกิดจากการลักลอบขุดหาของโบราณเคยมีเรื่องราวเล่ากันว่ามีการนำลวดสลิงฉุดยอดปราสาทให้พังลงมาเพื่อค้นหาวัตถุล้ำค่าภายในแต่ก็ไม่สำเร็จจึงใช้วิธีระเบิดปราสาทแทนดังนั้นปราสาทหลังนี้ในอดีตคงจะเป็นรูปทรงมากกว่าที่เห็น และจากปากคำคนที่เคยขุดและมีชีวิตอยู่นั้นเขาเล่าว่าเดิมทีอาจจะมีปราสาทอยู่ถึง5หลังก่อนกรมศิลป์จะมาเขาก็ได้ขุดทำลายออกหมดทำให้มีเศษซากหินกระจัดกระจายอยู่เต็มพื้นที่และปราสาทที่เหลืออยู่หนึ่งหลังนั้นก็คือองค์กลางที่เจอพระพุทธรูปใหญ่ พระพุทธรูปใหญ่ที่ว่านี้ก็คือพระพุทธรูปนาคปรกหินทรายที่งดงามราวกับเพิ่งแกะเสร็จใหม่ๆเมื่อพบพระพุทธรูปองค์นี้ก็เป็นที่ฮือฮาจนกลายเป็นขุดกันอย่างเอิกกระเริกเป็นที่มาของการได้พบประติมากรรมสำริดกว่า300องค์ในกรุประโคนชัย ประติมากรรมสำริดที่พบส่วนใหญ่เป็นพระโพธิสัตว์และบางส่วนก็เป็นพระพุทธรูปศิลปะทวารวดีซึ่งทั้งหมดมีอายุราวพุทธศตวรรษที่ 13 ถึง 15 ซึ่งมีอายุเก่าแก่กว่าตัวปราสาทซะอีกทำให้นักวิชาการหลายคนเกิดข้อสงสัยมากมายว่าพระพุทธรูปเหล่านี้มารวมกันอยู่ที่นี่ได้อย่างไร ทั้งที่ปราสาทหลังนี้ก็ไม่ได้ใหญ่โตพนมรุ้งกับพิมายที่ใหญ่โตยังไม่พบมากมายขนาดนี้ พระพุทธรูปกลุ่มนี้เรียกกันว่าเป็นแบบประโคนชัย เป็นรูปแบบศิลปกรรมที่พบกระจายในบริเวณที่ราบสูงโคราชมากกว่าในกัมพูชา จึงอาจสันนิษฐานได้ว่าบริเวณที่ราบสูงโคราชเป็นศูนย์กลางพระพุทธศาสนาที่สำคัญในช่วงที่อาณาจักรเจนละบกกับเจนละน้ำเกิดความแตกแยกกัน จนกระทั่งสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่สองประติมากรรมกลุ่มนี้ก็ได้ค้นพบน้อยลง นักวิชาการสันนิษฐานว่าประติมากรรมกลุ่มนี้อาจแสดงถึงความรุ่งเรืองของอาณาจักรอิสระที่เรียกว่าศรีจนาศะ ภายหลังเป็นที่ยอมรับกันว่าคือเมืองเสมาอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา ที่พบหลักฐานประติมากรรมสำริดแบบเดียวกันนี้ อยู่บริเวณที่พระนอนวัดธรรมจักรเสมาราม และยังพบเศียรพระโพธิสัตว์ที่บ้านตโนดอำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา หล่อด้วยสำริดอายุราวพุทธศตวรรษที่ 13 ถึง 14 พบราวพุทธศักราช 2504 ร่วมกับชิ้นส่วนที่แตกหักอื่นรวม 7 ชิ้น อยู่ในสภาพชำรุด แต่ต่อมาได้รับการอนุรักษ์จนอยู่ในสภาพสมบูรณ์ เศียรพระโพธิสัตว์นี้นับเป็นศิลปะชิ้นเอกชิ้นหนึ่งของพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครมาเป็นเวลานาน จนกระทั่งเมื่อกลางปีพ.ศ. 2564 ทางพิพิธภัณฑ์ได้จัดนิทรรศการหมุนเวียนเรื่อง อารยธรรมวิวัฒน์ลพบุรีศรีรามเทพนคร จึงได้มีการนำชิ้นส่วนประติมากรรมทั้ง 7 ชิ้น มาประกอบเข้าด้วยกันบนหุ่นจำลองขนาดเท่าของจริง ตามรูปแบบการสันนิษฐานและการบูรณาการทางด้านวิชาการ ระหว่างนักวิชาการหลายแขนงว่าน่าจะมีความสูงประมาณ 310 ถึง 340 เซนติเมตร จึงนับว่าเป็นประติมากรรมสำริดที่มีขนาดใหญ่และเก่าแก่ที่สุดในเมืองไทย ความใหญ่โตของพระโพธิสัตว์องค์นี้ยังชี้ให้เห็นถึงความเชี่ยวชาญของการหล่อสำริดขนาดใหญ่ของกลุ่มคนบริเวณนี้ตั้งแต่เมื่อพันปีที่แล้ว ประติมากรรมรูปเคารพชิ้นนี้จัดอยู่ในกลุ่มศิลปะประโคนชัย รูปแบบศิลปะที่ได้รับอิทธิพลมาจากขอมโบราณ และพบมากบริเวณที่ราบสูงโคราช เช่นเดียวกับกลุ่มประติมากรรมจากบ้านฝ้าย อำเภอหนองหงส์ จังหวัดบุรีรัมย์ และประติมากรรมสำริดจากเขาปลายบัด อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ รูปหล่อสำริดเหล่านี้มีความแตกต่างจากแหล่งอื่นๆ มีรูปแบบเฉพาะเป็นของตนเองที่โดดเด่น นักวิชาการไทยจึงเรียกว่าศิลปะทวารวดีอีสาน แต่นักวิชาการต่างชาติกลับเรียกว่าศิลปะประโคนชัย ตามชื่อของสถานที่ค้นพบ และพบมากที่สุดในเขตอำเภอประโคนชัย หรือบริเวณเขาปลายบัด2นี่เองครับ ซึ่งพบมีขนาดหลากหลายมาก องค์ใหญ่ที่สุดมีความสูงถึง 3 เมตร องค์ที่มีขนาดความสูง 80-142 เซนติเมตร มีประมาณ 10 องค์ และมีขนาดเล็ก 10-50 เซนติเมตร มีมากกว่า 300 องค์เลยทีเดียว อัตลักษณ์สำคัญของรูปแบบศิลปะแบบประโคนชัยที่แตกต่างไม่มีใครเหมือน ก็คือมีสัดส่วนคล้ายคนจริง มีลักษณะผอมบาง แขนขายาวเรียว ส่วนใหญ่มีสี่กรทำท่ามุทรา แต่นิ้วมืองอเข้าเพียงเล็กน้อย ใบหน้าหล่อเหลาคมคายมีหนวด ริมฝีปากอวบอิ่ม คิ้วโก่งไม่มีไรพระศก มวยผมทิ้งห้อยลงมาคล้ายสับปะรด มวยผมด้านหน้าหากมีรูปพระอมิตภะหรือรูปบุคคลนั่งบนมวยผม เรียกว่าพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร ถ้ามีรูปสถูปเจดีย์เรียกว่าพระโพธิสัตว์ศรีอริยเมตไตร และเส้นผมนั้นเป็นเส้นชัด เครื่องแต่งกายจะเปลือยท่อนบน นุ่งผ้าสั้น ใช้เชือกรัดแทนเข็มขัด และมักประทับยืนในท่าอาพัง หรือยืนเอียงตนเพียงเล็กน้อย ส่วนใหญ่ผลิตด้วยกรรมวิธีการขับขี้ผึ้งคล้ายเทคนิคในปัจจุบัน ก็คือการปั้นหุ่นขี้ผึ้งก่อน แล้วจึงหล่อบล็อกขึ้นให้เป็นแม่พิมพ์ และไล่ขี้ผึ้งออก แล้วจึงเทสำริดเพื่อหล่อ มีแกนเหล็กค้ำยันภายใน มีเนื้อสำริดหนา ทำให้มีน้ำหนักมากกว่าศิลปะในสมัยอื่นๆ แต่ละองค์จะมีสีที่แตกต่างกัน เกิดจากส่วนผสมของทองแดงและดีบุกที่ไม่เท่ากัน อาจจะมีโลหะอย่างอื่นผสมลงไปด้วย ยิ่งทำให้สีสันแตกต่างกันออกไปอีก แล้วกรุนี้มันแตกได้อย่างไร และยังมีเรื่องราวอาถรรพ์ของคนที่ลักลอบขุดที่พบเจออีก ย้อนกลับไปเมื่อ 50 ปีก่อน ในยุคสงครามเวียดนาม ซึ่งมีการลักลอบขุดหาสมบัติบนปราสาทแห่งนี้ โดยเริ่มมีการลักลอบขุดพระกัน ช่วงพ.ศ. 2506 ชาวบ้านได้พระสำริดไปจำนวนหนึ่ง ส่วนใหญ่เอาไปฝากเฒ่าแก่คนหนึ่งเพื่อนำไปขายที่ตัวอำเภอนางรอง แต่เฒ่าแก่คนนี้คิดจะโกงเงินชาวบ้าน โดยอ้างว่าพระที่รับมาหายไปแล้ว ซึ่งกะจะขายแล้วก็เก็บเงินไว้เพียงคนเดียว แต่แล้วก็เกิดเรื่องราวอาถรรพ์ขนหัวลุกขึ้น เมื่อเฒ่าแก่ตกรถโดยสารตาย และเมียก็เกิดการคลุ้มคลั่งจนกินยาฆ่าตัวตายตามผัวไป เมื่อมีข่าวแพร่สะพัดออกมาว่ามีการพบเทวรูปทำให้มีชาวบ้านมากมายบุกขึ้นไปที่ตัวปราสาท ยิ่งช่วงเดือนสิงหาคมพ.ศ. 2507 ช่วงที่ฝนตกหนัก ชาวบ้านก็กลับมาขุดกันอีก เพราะเห็นขี้สำริดไหลเป็นทาง จึงขุดตามรอยขึ้นไป ก็พบพระสำริดอีกหลายองค์ และก็ช่วงเวลานี้เองที่ทำให้ขุดค้นพบพระนาคปกหินทราย เรื่องราวการขุดแบบเอิกเกริกโจษจันกันไปทั่วทั้งหมู่บ้าน จนทราบข่าวถึงนายอำเภอ ก็มาไล่จับชาวบ้านที่ก่อเหตุ ก่อนเอารถมาจอดกลางหมู่บ้าน แล้วก็ขู่บังคับให้ชาวบ้านที่เอาพระไปนำมาคืน จนได้พระสำริดเต็มคันรถ มีพระนาคปกหินทรายตั้งอยู่ตรงกลาง แล้วก็ขนไปยังโรงพักละหารทราย แต่ก็เกิดเหตุอัศจรรย์ขึ้น เมื่อพระสำริดที่ขนขึ้นรถนายอำเภอไป ได้หายสาบสูญไประหว่างทาง เหลือแค่พระนาคปรกที่ทำจากหินเพียงองค์เดียวที่เหลืออยู่บนรถ จากนั้นเพียง1 เดือนนายอำเภอก็ถูกยิงตาย ปัจจุบันพระนาคปรกองค์นี้ก็ได้เก็บรักษาอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร หลังจากผ่านเหตุการณ์นี้ไปก็มีการลักลอบขุดวัตถุโบราณบนเขาปลายบัดอีกเรื่อยๆจนทำให้พบพระสำริดขนาดครึ่งเมตรเกือบ50 องค์วางอยู่รอบฐานปราสาทอิฐด้านนอกส่วนองค์เล็กๆวางเรียงกันอยู่ฝั่งขวาของปราสาท2 จุดมีการเอาผ้าห่อไว้อย่างดีและมีทรายรองพระไว้ในช่องที่ทำจากหินภูเขาไฟยาวประมาณ3 เมตร จากนั้นมีชาวบ้านคนหนึ่งเป็นนายหน้ารวบรวมพระสำริดจากชาวบ้านได้ประมาณ300 องค์และขายให้แก่นางเอมมาและนายเรดฟอร์ดที่รับซื้อไปกว่า100 องค์ในราคาตั้งแต่องค์ละ 3,000 ถึง 100,000 บาทตามสภาพที่พบแล้วเรื่องก็เงียบไป จนกระทั่งปี 2520 มีคนเอาเครื่องตรวจวัตถุระเบิดมาตรวจสอบหาพระสำริดที่เหลืออยู่หวังจะพบบ้างแต่ก็ต้องคว้าน้ำเหลวเพราะเครื่องรวนไม่หยุด บางคนก็บอกว่าเป็นอาถรรพ์ของเขาปลายบัดแต่บางคนก็บอกว่าเพราะหินภูเขาไฟนี่แหละที่กระจายอยู่เต็มพื้นที่ทำให้เขาแห่งนี้เต็มไปด้วยแร่เหล็กจำนวนมากทำให้เครื่องดังตลอดเวลาเลยหาพระสำริดไม่เจอ หลังจากนั้นชาวบ้านก็พามาขุดกันเต็มพื้นที่มากันหลายกลุ่มขุดทั้งกลางวันกลางคืนขุดคุ้ยดินทับกันไปทับกันมาจนปราสาทมีสภาพเละเทะไม่เหลือชิ้นดีอย่างที่เห็น จนเรื่องเป็นข่าวดังใหญ่โตกรมศิลป์จึงรีบมาตรวจสอบและขุดแต่งโดยไม่แจ้งให้กรมป่าไม้กำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ได้รับทราบและไม่ยอมตั้งคณะกรรมการที่เป็นตัวแทนชาวบ้านเพื่อดูแลการขุดและก็ได้ตัดต้นไม้เพื่อกลุยทางทำถนนไปหลายต้นจนผู้ใหญ่บ้านต้องไปแจ้งให้ผู้ว่าสั่งระงับการขุดดังกล่าวซึ่งต่อมาอธิบดีกรมศิลปากรก็ได้เข้าไกล่เกลี่ยจนกลับมาขุดกันได้อีกครั้งหนึ่งแต่ก็ไม่พบเจอพระสำริดเพิ่มเติมอีกเลย และหลังจากรูปหล่อสำริดถูกนำออกนอกประเทศเป็นจำนวนมากจนกระทั่งมีบริษัทเอกชนรายหนึ่งนำรูปหล่อสำริดองค์หนึ่งออกมาประมูลโดยตีราคาไว้ระหว่าง 1.4 ถึง 2.5 ล้านบาท จากนั้นมีผู้ควักกระเป๋าซื้อไปในราคา 92,500 ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 3.2 ล้านบาท ขณะที่ราคาขายในยุคที่ค้นพบนั้นมีราคาเพียง 3-5,000 บาทเท่านั้น ต่อมามีนักวิจัยรายหนึ่งในสหรัฐเผยข้อมูลว่า ใน Metropolitan Museum of Art หรือพิพิธภัณฑ์ศิลปะ Metropolitan นิวยอร์กสหรัฐอเมริกายังมีโบราณวัตถุที่ถูกระบุว่าได้มาจากอำเภอประโคนชัยและพื้นที่ใกล้เคียงอีกหลายชิ้นหนึ่งในนั้นคือพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรสำริด ที่ได้รับการยกย่องว่ามีความงดงามมากที่สุดเท่าที่เคยพบมาองค์หนึ่งทำให้เกิดการจุดประกายความหวังในการทวงคืนโบราณวัตถุกลับสู่ประเทศไทยอีกครั้งและที่สำคัญคือป้ายคำอธิบายในพิพิธภัณฑ์ดังกล่าวระบุชัดเจนว่าประติมากรรมพบที่ปราสาทเขาปลายบัด นอกจากนี้ยังมีพยานบุคคลหรือคนที่ขุดสมบัติที่ยังมีชีวิตอยู่และภาพถ่ายปราสาทก็ระบุตรงกันว่าพระพุทธรูปสำริดองค์นี้มาจากกรุประโคนชัยแน่นอนซึ่งก็สอดคล้องกับบันทึกของชาวต่างชาติหนังสือพิมพ์ประเทศอังกฤษพ.ศ. 2508 ซึ่งตีพิมพ์ข่าวเริ่มการขุดค้นพบกรุประโคนชัยเป็นครั้งแรกของโลก และหนึ่งในบทความที่สำคัญก็คือบทความของนางเอมมาซีบังเกอร์นักวิชาการและภัณฑารักษ์ที่มีส่วนพัวพันกับการค้าโบราณวัตถุในสมัยนั้นบทความของเอมมาซีบังเกอร์เขียนเกี่ยวกับเรื่องราวที่เดินทางมาสำรวจเขาปลายบัดแล้วเขียนถึงประติมากรรมสำริดแบบประโคนชัยตีพิมพ์ไว้ในวารสาร Art of Asia เมื่อพุทธศักราช 2513 ได้ปรากฏภาพถ่ายของปราสาทเขาปลายบัด2ซึ่งมีสภาพไม่ต่างจากปัจจุบันเพราะในภาพชุดดังกล่าวมีส่วนยอดปราสาทที่พังทลายลงมาแล้วทำให้เป็นหลักฐานชั้นดีว่าเครื่องสำริดที่พบนั้นมาจากเขาแห่งนี้อย่างแน่นอน ซึ่งอาจจะเป็นหลักฐานสำคัญในการทวงคืนวัตถุโบราณให้กลับคืนสู่ประเทศไทย แม้เขาปลายบัด2แห่งนี้จะหลงเหลือเพียงซากปลักหักพังแต่คนรุ่นหลังก็ยังได้จินตนาการถึงความรุ่งเรืองของศาสนาพุทธนิกายมหายานเมื่อครั้ง 1,200 ปีก่อนของอาณาจักรแห่งนี้ว่ามีความยิ่งใหญ่เจริญรุ่งเรืองถึงเพียงใดซึ่งชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของดินแดนแถบที่ราบสูงโคราชซึ่งเป็นพื้นที่สำคัญของชาวพุทธที่มีความมั่นคงมาโดยตลอด หลังจากนี้ก็มาลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้ประติมากรรมสำริดกลับมายังบ้านเกิดอีกกี่องค์ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับส่วนท่านใดที่มีข้อมูลอื่นๆที่เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีครับ